มันก็เลยเนาะเฮ็ดให้นะครับเนาะบรรพบุรุษเฮานะครับ ติดกับดักนะครับเนาะ ติดกับดักแบบว่ารัฐบาลซอยนะครับเนาะ เคยเฮ็ดได้เนาะ จากข้าวโลละ 5 บาท 10 บาทเนาะ ปุ๋ยโลละ 300 400 นะครับ โอ้ย ปุ๋ยโลละพะนะ กระสอบละนะครับเนาะ 300 400 เดี๋ยวนี้กระสอบละ 1,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะ 1,200 1,600 เนาะ บ่ว่าจะเป็น 15 บ่ว่าจะเป็น 40 แฮงแพงนะครับ 40 00 นะครับเนาะ เฮ็ดนาตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าขาดทุน ขาดทุนทุกปี แต่ว่ามันติดกับดักแล้ว มันถอนตัวบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน คันบ่เฮ็ดชาวบ้านก็ว่า โอ้ย นามึงดีๆ น้ำก็มี มึงคือบ่เฮ็ดนะครับ มึงคือปล่อยผู้อื่นเฮ็ด มึงคือชั่วแท้ อันนั้นคือคำเว้าชาวบ้านเนาะ คำเว้าคนนะครับเนาะ เฮาอย่าไปติดกับดักหม่องหั้นเด้อนะครับเนาะ เพราะว่าชาวบ้านเขาก็เฮ็ดตามบรรพบุรุษ ก็เฮ็ดตามๆ กันไป ตอนนี้มีสื่อออนไลน์เด้อนะครับเนาะ ลองหาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งจะหลุดพ้นจากขุดจากไถจากดำ แล้วไปขายข้าวโลละ 5 บาท 10 บาทนะครับ ลงทุนมันหมดหลายกว่านั้น ถ้าคิดเบิ่ง ถ้าคำนวณเบิ่งดีๆ เวลา 3 เดือน 4 เดือนเนาะครับเนาะ ในการเฮ็ดนา แล้วก็ทิ้งเวลาไปเนาะครับ อีกประมาณ 8 เดือนเนาะครับ บ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะครับเนาะ ลองมาปลูกป่า ปลูกไร่ ปลูกป่าเนาะ ติดฮั้วติดสวน ติดไร่ติดนาเนาะครับเนาะ ติดป่าอ้อย ติดป่ามันไว้ดูนะครับเนาะ มันสิเปลี่ยนแปลงอนาคตเฮาได้บ่